ได้สุขภาพดีกลับคืนมาค่ะ ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ได้สุขภาพดีกันทุกคนที่ได้ดื่ม โกโก้แม่มดและกาแฟแม่มดนะคะ คนแรกเลยคือลูกสาวค่ะ ได้ดื่มโกโก้และมีผลลัพธ์คือเรียนเก่งขึ้นคุณครูทักว่าทำไมไปเรียนไปกินอะไรมาทำไมถึงเรียนดีขึ้น ลูกสาวกินโกโก้แม่มดค่ะเรียนดีขึ้น และก็มีภูมิต้านทานค่ะ อากาศหนาวรอบที่แล้วที่หนาวมาเนี่ย ลูกไม่เป็นภูมิแพ้ แต่ก่อนปีก่อนๆมาลูกจะเป็นภูมิแพ้ค่ะ อากาศเปลี่ยนคือว่าเป็นหวัดเลยค่ะ ดื่มโกโก้แม่มดไปลูกแข็งแรงขึ้นค่ะ ทุกวันนี้ลูกก็ดื่มทุกวันเลยค่ะ ทุกเช้าค่ะ แล้วก็ก่อนนอนค่ะ อยากให้ทุกคนที่รักลูกได้มาดื่มโกโก้แม่มด อยากให้ลูกสุขภาพดี อยากให้มาดื่มโกโก้แม่มดค่ะ จะได้สุขภาพดีมีภูมิต้านทานค่ะ คนที่สองเลยก็คือตัวหยกเองค่ะ หยกเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะ ได้ดื่มโกโก้ผสมกาแฟแล้วมีสุขภาพดีขึ้น หัวใจที่เต้นผิดจังหวะก็ปกติค่ะ ตอนนี้ปกติ อาการชาตามท้ายทอยเวลาหยกนอนหยกจะชาตื่นมาจะชาท้ายทอยค่ะ จะสะดุ้งตื่นกลางดึก หัวใจเต้นผิดจังหวะแต่ก่อนนะคะ จะสะดุ้งตื่นมาหัวตัวเองก็จะชาจะมาขยี้ขยี้ให้หายชาค่ะ พอหายชาแล้วเราก็นอนไม่หลับแล้วเรากลัวแบบหลับไปจะไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมอก็บอกว่าเป็นโรคนี้ห้ามเครียดห้ามกังวล มันจะหลั่งฮอร์โมนออกมาให้เราเป็นหนักกว่าเดิมอะค่ะ ตัวหยกเองได้มาดื่มโกโก้แม่มดผสมกาแฟแม่มดอย่างละครึ่งซอง เช้าและก่อนนอนค่ะ ตอนเช้าหยกดื่มก่อนอาหาร 15 นาทีค่ะ และช่วงก่อนนอนก็ กินอาหารเสร็จแล้วใกล้จะเข้านอนนะคะ ค่อยมาดื่มอีกทีค่ะ พอตื่นมาตอนนี้อาการชาไม่มีหัวใจเต้นผิดจังหวะไม่มีแล้วสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นค่ะ ดีใจเป็นที่สุดเลยไม่ต้องไปพึ่งยาอะไรแล้ว ไม่ต้องมาคิดมากไม่ต้องกังวล ถ้าใครมีสุขภาพที่ไม่ดีเหมือนหยกอยากให้มาลองค่ะ เพราะว่า สุขภาพดีเนาะใครก็อยากได้นะคะ คนที่สามก็คุณแม่ค่ะ คุณแม่เป็นเบาหวานความดัน แกอายุมากแล้วแกตกบันไดบ้านค่ะ ตั้ง20 ปีก่อนค่ะ แกก็ไม่ได้ออกกำลังกายก็เลยมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานทานยาเบาหวานมาหลายปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีไตระยะที่2ค่ะ เป็นโรคไตด้วย คุณแม่ก็ดื่มโกโก้ผสมกาแฟเหมือนกันค่ะ คุณแม่ตอนนี้หยกกลับไปบ้านครั้งนี้คุณแม่แข็งแรงมากเลยค่ะ ไปเห็นแล้วชื่นใจเลยค่ะ แต่ก่อนนี้แม่จะเป็นแบบนั่งนานนะแกจะขึ้นท้ายทอยและตาลายแล้วก็จะเป็นเหมือนจะเป็นลมอะค่ะ แกน็อกเบาหวานบ่อยค่ะ เบาหวานชอบขึ้น300หรือ300ฝ่าเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ ตอนนี้คุณหมอมาที่บ้านนะคะ มาเยี่ยมคนป่วยผู้สูงวัยอย่างเงี้ยค่ะ แกมาวัดความดัน แม่ความดันเหลือ120ดีใจกันเลยค่ะ เพราะว่าแกสุขภาพดีขึ้นแกนั่งได้นาน แต่ก่อนแกนั่งแป๊บเดียวแกก็จะเป็นลมหน้ามืดตาลายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วน็อกเบาหวานบ่อยมาก อยากจะให้คนที่เป็นเบาหวานได้มาลองดื่มดู แล้วจะรู้ว่าสุขภาพดีจริงค่ะ เบาหวานแม่ตรวจวันที่2ครับพรุ่งนี้นะคะถึงจะรู้ผลแต่ความดันหมอมาวัดที่บ้านแล้วค่ะ ความดันเหลือ120ค่ะ ปกติเท่ากับคนทั่วไปอะค่ะ อยากให้ทุกคนที่มีสุขภาพไม่ดีเป็นเบาหวานเหมือนแม่หยกลองดื่มดูค่ะ